ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ มา พาน้องดาวทองนะครับผม ดาวทองมาผูกที่ป่านะครับผม มาใช้ชีวิตนะครับในป่านะครับ ลองให้น้องนะครับมาอยู่ป่า บ้างนะครับ ผมวันนี้น้องก็ มาสองเชือกนะครับ มากับ น้องทองคำนะครับ น้องทองคำทาง พี่ทองคำนะครับ มากับพี่ทองคำ นะครับ วันนี้ก็มาให้น้องใช้ชีวิตนะครับ เดี๋ยวสัก ผมก็จะ เอาหญ้านะครับ เอาหญ้าเอาอาหารมาไว้ให้น้องนะครับ แล้วก็ให้น้องได้ คุ้นเคยนะครับ ชินกับ ป่านะครับ แล้วก็ น้องก็ขี่มานะครับ ขี่มาด้วยกันสองเชือกนะครับ ผมก็ไม่มี ใครถ่ายคลิปให้นะครับ ผมไม่มีใครถ่ายคลิปให้นะครับ ดาวทองวันนี้นะครับ อยู่ในป่าก่อนนะครับ เดี๋ยวประมาณสักบ่าย 2บ่าย 3นะครับ มารับนะครับ ผมมารับ สวัสดีครับเร็วสวยหน่อย อยู่ป่าเด้อสวัสดีครับสวย เสียง เสียง เอ๊ดังๆหน่อยสวยสวัสดีสวย อย่าร้องนะครับ อย่าร้องเสียงดังนะครับ เดี๋ยวจะ เดี๋ยว คนเขาจะตกใจนะครับ เดี๋ยว <laughs> คนเขาจะตกใจ ให้น้องมาอยู่ในป่านะครับ ลองดูนะครับ ผมลองดูวันหนึ่งนะครับ ถ้าว่าน้องจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ดูน้องอีกนะครับ แล้วก็เอาหญ้านะครับ ใส่รถเข็นนะครับ เอาอาหารมาให้ นะครับ ผม ผูกไว้ต้นไม้ใหญ่เลยนะครับ ผม โซ่ก็ยืมเขามาก่อนนะครับ โซ่ยืมเขามาก่อนนะครับ น้องเพราะว่าน้องไม่มีโซ่เลยนะครับ ไม่มีโซ่เลย และอีกอย่าง น้องไม่รู้จะกินต้นไม้ไหน กินได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ ต้นนี้นะครับ กินได้นะครับ ผม นี่ต้นนี้นะครับ ช้างชอบกินนะครับ ถ้าช้างกินดีนะครับ ยานะครับ ก็คือต้นโมก นะครับ ผม แล้วก็ มีหลายอย่างนะครับ ผมมาต้นไม้นะครับ กินได้นะครับ ผมที่ช้างกิน ช้างชอบกินนะครับ กินแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ ช้างนะครับ เราผูกไว้ที่เดิมๆนะครับ เราผูกไว้ที่เดิมๆสุขภาพร่างกายของเขาจะไม่แข็งแรงนะครับจะภูมิต้านทานของเขาก็จะไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าเราผูก มาผูกไว้ในป่านะครับ ให้เขากินรากไม้นะครับ เปลือกไม้นะครับ แล้วก็เขาได้เดินด้วยนะครับ ผม ถึงเขากินไม่เยอะนะครับ แต่ว่า เขาได้รับสมุนไพรนะครับ ได้รับสมุนไพรนะครับ สุขภาพของเขาก็จะดีนะครับ ผมเพราะว่า ส่วนใหญ่นะครับ ช้างส่วนใหญ่อาหารของเขาก็คือ รากไม้กิ่งไม้นะครับผูกในป่านะครับ กินเขาจะรักษาเองเลยนะครับ ผมเหมือนช้างถ้าท้องเขาไม่ดี เขาก็จะหารากไม้กินเองโดยธรรมชาติเลยนะครับ ถ้าช้างที่ เคยมีประสบการณ์นะครับ เคยอยู่ป่านะครับ เขาจะรู้ดีนะครับ อย่างน้องดาวทองนะครับ เขาก็ ไม่เคยอยู่ในป่าเลยนะครับ เกิดมาอยู่แต่ในปางนะครับ ไม่เคยอยู่ในป่า วันนี้น่าจะ ไม่รู้จัก เวลาโซ่พันตอไม้นะครับ เขาก็จะไม่รู้แก้ น่าจะไม่รู้แก้นะครับ แต่ว่าเราต้องฝึกนะครับ ต้องฝึก ให้เขาได้ เอาตัวรอดนะครับ เอาตัวรอดที่ป่าได้นะครับ ผมต้องฝึกเขาด้วยนะครับ เอาตัวรอดที่ป่าได้นะครับ เวลาเรามาผูกป่านะครับ <coughs> วันไหนที่เราขาดแคลนอาหารนะครับ หรือว่ายังไงนะครับ ผมเรามาอยู่ในป่าเขาก็จะได้ หรือว่า เขาถ่ายท้องนะครับ ท้องอืดนะครับเขาก็จะได้มาอยู่ในป่าเขาได้ถูต้นไม้นะครับ แล้วกินรากไม้เพื่อบรรเทานะครับ เพราะว่าช้างเขารู้ดีนะครับ ผมช้างเขารู้ดี เขาจะ หากินเองเขานะครับ ผม อย่างน้องดาวทองนะครับ เขาก็จะ นี่นะครับ ไม่สนใจเลยนะครับ หันอยากจะกลับนะครับ เพราะว่าน้องเคยอยู่แต่ที่ เดิมๆนะครับ ที่เดิมๆวันนี้เราได้พามาเดินนะครับ เข้าป่าเลยนะครับ อยู่ที่หมู่บ้านศาลานะครับ ก็อุดมสมบูรณ์นะครับ ก็มีป่านะครับ มีป่ามี ไอ้น้ำมูลนะครับแม่น้ำมูล เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ จะพาเดินลงแม่น้ำมูลนะครับ ไปเล่นน้ำนะครับผม วันนี้เข้าป่าก่อนนะครับ ผมเข้าป่าก่อน ให้น้องมาใช้ชีวิตนะครับ ลองให้น้องมาใช้ชีวิตในป่าก่อน แล้วก็พี่ทองคำนะครับ มาผูกแถวๆนี้นะครับ ผม มาผูกใกล้ๆกันนะครับ เป็นเพื่อนด้วยนะครับ เดี๋ยวเวลาเขาร้องเขาอะไรนะครับ จะให้ ดาวทองตื่นนะครับ ผม เขาก็จะมีคิดว่าเขามีเพื่อนนะครับ มีเพื่อน วันนี้พามาอยู่ป่านะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยว หาขนหญ้านะครับ มาให้นะครับ เดี๋ยวขนหญ้ามาให้นะครับ แล้วก็พาเดินกลับนะครับ ได้เดินได้ออกกำลังกายด้วยนะครับ ผม เรื่องอาหารการกินก็สำคัญอีก แต่ว่าเรื่องสุขภาพนะครับ เรื่องสุขภาพของเขาต้องดีด้วยนะครับ ผมต้องดีด้วยนะครับนี่นะครับ เขาเริ่มจะหา อะไรกินแล้วนะครับหาดมกินอันไหนกินได้นะครับ เขาจะลอง หากินเองนะครับ ลองศึกษานะครับลอง นะครับลองกินนะครับ โอเคนะครับผมก็ไม่รบกวนแล้วนะครับ ไม่รบกวนแล้วนะครับ อ่า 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 อ่าอารมณ์ดีอารมณ์ดีนะครับผม เมื่อคืนก็พาน้องมาจากวัดป่าเจียงครับเดินมาถึงบ้านศาลาก็มืดเลยนะครับมืดเลย เพราะว่าน้องเดินไวไม่ได้นะครับ นู่นนะครับ เล่นเลยนะครับนี่ครับมาอยู่ในป่าก็ดีนะครับเขาได้เล่นเขาได้เป็นอิสระนะครับผม ได้เป็นอิสระนะครับ ได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับผม สุขภาพของเขาก็จะดีนะครับ เล่นแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ปล่อยให้น้องอยู่ที่นี่ก่อนนะครับ ไม่กินแล้วครับ ไหนผูกที่ไหนครับพ่อควาน
นี่ ใกล้ๆกันนี่แหละ
ใกล้ๆกันเลยเนาะ เอามาเรียนรู้ก่อนเนาะ
อืม แกลองให้เจียนอย่า
เดี๋ยว
ปลดปล่อย
เราก็เอาหญ้ามาให้เขากินตรงนี้ครับ
อย่าปลดปล่อย
เดี๋ยวก็กิน
อันนั้นก็มวยฮอบกับเบิ้ลพี่
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเดินกลับอีกประมาณ
แกมา
กิโลหนึ่ง
กิโลนึงใช่กิโลนึง
กิโลหนึ่งเนาะ กิโลหนึ่ง ครับผม
ให้มันปลดปล่อยเจียนคือไอ้แก